สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่ก็ติดตามในเตอช่องเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำสวนทุเรียนตุนน้อยครับ วันนี้เพื่อนๆครับป้าเพื่อนๆมาดูต้นทุเรียนนะครับที่เราปลูก ต้นกิ่งก้างไว้นะครับแล้วก็เราเปลี่ยนโยด เปลี่ยนแนวทางให้โยดก็ขึ้นแนวทางไหมนะครับก็ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับผมเคยได้เพื่อนๆในรับชมแล้วนะครับ เมื่อก่อนตอนนี้ครับผมซื้อต้นต้นปั่นม่อนทองมาปลูกนะครับเป็น อ่าประเภทกิ่งก้างครับ ประเภทกิ่งก้างครับเพื่อนๆครับพอปลูกไปสักพักใช่ไหมครับ นี่ครับผมเมื่อก่อนนี่ครับผม ก็จะให้กิ่งเนี้ยครับจริงๆครับผมจะให้กิ่งที่ผมจับอยู่นี่ครับเป็นกิ่งลัก กะว่าจะให้เขามุ่นดับแจ้งเลยอ่าเขาจะขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ แต่พอปลูกไปนานๆไปนี่ครับ กิ่งก้างลักษณะเขาเรียกกิ่งก้างคือเขาจะโน้มลงเรื่อยโน้มลงหลางเรื่อยนะครับ ผมนะครับก็ เมื่อก่อนนี่ครับเนี่ยตรงนี้เลยครับที่ผมเจียดูครับ ยอดตรงนี้แตกขึ้นมามากเลยครับยอดขึ้นมาแตกขึ้นมาไล่ยอดมาก พอแตกขึ้นมาปั๊บนี่ครับเพื่อนเพื่อนเชื่อไหมครับว่าผมตัดติ่งเม็ดครับ ผมตัดยอดแบบนี้ติ่งหมดเลยครับ เพราะผมต้องการในเนี่ยครับเพราะผมต้องการในกิ่งลักกิ่งเดิมเนี่ยเดี๋ยวเป็นกิ่งลัก แต่พอนานไปครับ มันก็ไม่ช่วยเขาก็ยังโน้มหนังอยู่แบบนี้ครับ ผมก็เลยมาคิดเปลี่ยนวิธีไหมก็คือเนี่ยครับ เลี้ยงยอดนี่ครับยอดที่ผมเลี้ยงนะครับ เย่มาเลยครับเย่ว่าแม่มือเลยครับเนี่ยครับ เลี้ยงยอดนี่ครับ เลี้ยงยอดจนเราเป็นยอดกระโดงขึ้นมาไหมครับเพื่อนๆครับ อ่าเป็นยอดขึ้นกระโดงที่ขึ้นมาช่วยห้ามมาครับ นี่ครับคือการเปลี่ยนยอดไหมนะครับ จากที่เราเรือกิ่งก้างมานะครับปอกกิ่งก้างโนมลุงนะครับโนมลุงลักษณะแบบนี้ครับ โนมลุงนะครับโนมลุง เขาจะไปตุเรียนเขาจะแตกยอดขึ้นมาไหมนะครับเราก็เลี้ยงยอดนั้นเลยครับ เลี้ยงยอดไอ้ยอดนั้นใหญ่ขึ้นมาเต้นกิ่งเดิมยอดเดิมเลยครับ แล้วพอว่าเขาใหญ่สักพักนะครับนะครับเพื่อนๆดูครับ ว่าเราเขาใหญ่เลยนะครับ เราคอยมาแตง ตัดยอดลักนี่โอก็ได้ครับแล้วก็ให้เลี้ยงแล้วให้เขาเลี้ยงกิ่งยอดไม้ที่เขาแตกนี่ครับ เป็นยอดกระโดงที่มีตรงด้วยห้ามครับ นี่ครับอายุประมาณปีเรื่อยๆครับตอนนี้ เพราะว่าผมปลูกอะไรนี่ครับ เป๊บ น้ำก็ไม่ได้รดนะครับเพราะว่ามันปรุงมาปลูกเติม เพื่อนๆดูครับพอเขาแตกยอดแล้วก็ห้ามมาครับ นี่ครับการเปลี่ยนสลับยอดนะครับจากกิ่งก้างให้เป็น กิ่งกระโดงนะครับ หายง่ายเลยครับเพื่อนๆเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ เอายอดเดิมเนี่ยครับที่เป็นกิ่งก้างเนี่ยกะย้ายเขา มุนขึ้นมาดับแดงนะครับแต่ก็ไม่รับนะครับแต่เพราะว่าเขาแตกยอดเล็กๆขึ้นมานี่ครับกลางๆนี่ครับ ผมตัดออกนะครับ ถ้าผมไม่ตัดออกตอนนั้นก็ ยอดแยกนั่นเลยครับแต่นี่พอผมตัดสินใจนะครับ มาเลี้ยงยอดไม้นี่ครับก็ได้เป็นยอดกระโดงขึ้นมาเลยครับ ด้วยงามครับได้เป็นยอดกระโดงขึ้นมาด้วยงาม เพื่อนๆดูครับ ว่ายอดกระโดงขึ้นมาด้วยงามแล้วก็มีลักษณะที่ใหญ่โตนะครับอ่าใหญ่กว่ากิ่งเดิมเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดกิ่งกิ่งลักออกนะครับแล้วก็เลี้ยงยอดกระโดงนี้เลยครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยว สักสี่ห้าเดือนหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่า การเจริญเติบโตเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าได้รดน้ำเหมือนเปือนนะครับ ถ้าได้รดน้ำเหมือนเปือนนี่ผมว่าน่าแยกกันแล้วนะครับผมผมไม่ได้ถือเป๊ปมาโตนะครับ อ่านะครับวันนี้ก็ก้าวรบมาขึ้นมาดูแลได้ปุ๋ยนะครับ อ่านี่ก็เป็นน้ำที่โตไว้นะครับ อ่าในแท่งนะครับปล่อยจากเบิ้ลลงมาล้างนะครับก็มีโอกาสนะครับวันนี้มาก็เปิดเปิดตุ่มไว้นะครับเดี๋ยวขอปิดนะครับเวลากลับบ้าน อันนี้ไม่ใจเป็นใจเป๊ไปเลยนะครับใจเป๊ ระบบน้ำจากเบิ้ลลงหลางนะครับจากเก้าลงหลางนะครับ อ่านี่ครับการสลับโยดกิ่งก้าง ให้เป็นโยดกระโดงแบบด้วยน้ำครับแบบนี้เลยครับ พอกิ่งก้างก็จะนุ่มไปก้างใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะครับนี่ครับ กิ่งก้างก็จะนุ่มเป็นลักษณะแบบนี้เมื่อก่อนก็จะนุ่มแบบนี้เลยครับแต่พอเขาแตกโยดตรงนี้ครับ อ่าพอเขาแตกโยดไม่มาแบบนี้ครับอ่าแตกโยดไม่มาแบบนี้ปั๊บ เราก็เลี้ยงโยดลักนี้เลยครับ ให้ก็แตกขึ้นไปเรื่อยๆพอใหญ่เราก็ตัดกิ่งกิ่งลักโนกับอ่าเหมือนลักษณะของต้นนู้นเลยครับ แต่ตอนนี้ผมเพิ่งปลูกนะครับผมปลูกรากผมปลูกต้นอ่า ทำเป็นรากคูมาแล้วนะครับ ลักษณะก็เปิดกำตาจะแตกโยดเลยครับ ก็ ก็ดงดูแลกันต่อไปนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับเอาใจได้ทั้งนิดนึงนะครับผมก็แตกโยดแล้วเดี๋ยวก็งามครับ แต่ของผมกับเพื่อนๆครับ ว่าแตกโยดนะครับทุกต้นเลยครับ นี่แตกโยดวันนี้ว่างดอกไม่ได้เลยครับ <laughs> ไม่มีดอกเมนครับ แต่สภาพอากาศมันผมสภาพอากาศดีครับตรงกว่าเป็นที่กว่า อ่าลมดีนะครับน้ำดีดินดีนะครับช่วงนี้ก็มีคนสลับ อยู่บ้างนะครับเมื่อช่วงวันที่แรกก็ตกอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็น ลักษณะภูมิอากาศที่ทุเรียนจบครับร้อนชื้นนะครับมีลมน้อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ ครับขอบคุณมากครับ